พริตตี้เจอผี มีเกี้ยวเคยรับงานพริตตี้ ครั้งที่เกิดเรื่องขึ้นนี่คือตอนนั้นเดินทางกลับจากภูเก็ตด้วยรถตู้ เรานั่งหลังคนขับและแง้มม่านไว้ เวลาประมาณตี 3ทุกคนกำลังหลับสนิท จู่ๆรถก็หยุดกระทันหัน ทุกคนตกใจตื่นกันหมด แต่คนขับรถออกรถอย่างเร็ว บางคนตะโกนถามว่าเกิดอะไรขึ้น แต่แกก็ไม่ยอมตอบ หลังจากนั้นทุกคนในรถก็กรี๊ดลั่น แล้วก็ชี้มาทางหน้าต่างด้านข้างที่เปิดม่านทิ้งไว้ เราก็หันไปมองนะ แต่ไม่เห็นอะไรเลย หลายเดือนต่อมาได้มีโอกาสสวนมาทำงานกับน้องพริตตี้หนึ่งในทริปภูเก็ตครั้งนั้นเลยถามว่าเกิดอะไรขึ้น น้องเล่าว่า หลังจากที่รถเบรกหัวทิ่มก็เลยสะดุ้งตื่น สิ่งที่น้องเห็นก็คือชายแก่สวมเสื้อผ้ามอมแมมสกปรกวิ่งอยู่ข้างรถครับ วิ่งแบบไม่เหนื่อยและใช้มือข้างหนึ่งทาบกระจกตรงที่เราเปิดม่านไว้ เราก็บอกน้องไปว่า เฮ้ย แค่คนบ้าวิ่งตามรถละมั้ง แต่น้องกลับตอบมาน้ำตาคลอเบ้าว่า พี่รถมันวิ่งเกือบ 160 เลยนะ ลืมแล้วเหรอ ถนนเส้นนั้นมีคนเก็บขยะถูกรถชนตายตอนตี 3เหมือน2 อาทิตย์ก่อนนี่เอง เราได้ฟังเรื่องทั้งหมดก็ตกใจแล้วก็ขนลุกไปทั้งตัวเลย